สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว add-on Kamen Rider Zi-O นะครับผม วิธีแปลงร่างก็ให้กดตาม stack ครับ มันจะขึ้นเป็น 1 2 3 4 ให้กดตามไอเทมของมันเลย
Zi-O! ライダータイム。
โอเค วิธีแปลงร่างก็จะประมาณนี้ครับ ดาบก็มีนะครับ แต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไร ไม่มี skill อะไรให้ใช้นะ กดแช่แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กดจิ้มก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม โอเค ต่อไปก็จะเป็นของ Mask Rider Double นะครับ
アーマータイム。サイクロンヨーカー。
รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ นี่กดอีกครั้งเพื่อให้มันใส่เกราะจริงๆก่อนนะฮะ อย่าลืม โอเค สวยสวยด้วย ก็จะมีเอฟเฟกต์ลอยตัวนะฮะ เอฟเฟกต์ลอยตัว นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ เอฟเฟกต์ลอยตัว โอเค เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวจะกลับมาร่างเดิมแล้วก็มาลองเป็นดีเคดให้ดูนะฮะ เดี๋ยวลองเป็นของดีเคดให้ดูครับ
アーマータイム。仮面ライダー。 DK DK DK。
โอเคก็จะประมาณนี้ครับผม ส่วนดาบนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์นะฮะ ดาบนี้ ดาบที่ได้มากดแช่ครับผม มันจะเป็นการง้างท่าไม้ตายฟันนะฮะ นี่ ถือว่ามีเอฟเฟกต์อยู่ฮะ skill ดาบนี้ สำหรับ add-on นี้ก็มีเท่านี้แหละครับ Mask Rider Zi-O นะฮะ มี2ร่างก็ของ Double และของ Decade นะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับที่รับชม ขอบคุณครับ